ก็ต้องกราบสวัสดีผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับผมสันแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมที่ก็เป็นเกมไหมก็เป็นเกมได้มั้งเพราะว่ามันเล่นในเว็บนะกับเกม Infinite ครับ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  ครับ ก็เป็นเกมที่เรานั้นสร้างสรรค์จากสิ่งที่เขาเรียกว่าอารมณ์แบบเราจำลองว่าเราเป็นพระเจ้าแล้วกันเป็น god เราต้องจำลองกันเป็นพระเจ้าโดยการให้สร้างทุกสรรพสิ่งโดยเริ่มต้นจาก4อย่างนี้นะครับตามที่ทุกคนเห็นในจอเลยก็จะมี water ไฟ wind earth น้ำไฟลมแล้วก็โลกนะครับซึ่งก็ ด้วยความที่เราเป็นพระเจ้านะผมว่าเป้าหมายของผมในวันนี้ก็อยากจะลองสร้างให้ได้สิ่งมีชีวิตให้ได้สักอย่างกันเลยเราเริ่มเลยแล้วกันเพื่อไม่เป็นการไม่รีรอนะอย่างไรผมเอาน้ำผสมกับไฟ ได้เป็น stream อารมณ์แบบลมแรงเอา stream ผสมกับ wind ได้ไหม กลายเป็น cloud เราได้เมฆแล้วครับ เอา cloud ผสมกับ earth ได้ปะ ได้เป็น rain ว่ะเราได้ฝนละ มาละแล้วมนุษย์เราจะได้เกิดตอนไหนไม่รู้เหมือนกัน rain ผสมกับไฟกลายเป็น rainbow เอ้ยไม่ธรรมดา ตอนนี้เรามี rainbow ละต่อไปเอาแล้วผมเอา water ผสมกับ wind จะกลายเป็น wave เช็ดเค ไฟผสมกับ stream กลายเป็น engine เช็ดเค เรายังไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยทุกคนแต่เรามีรถแล้วเรามีเครื่องยนต์แล้วครับ เอา engine กับโลก tractor โลก รวมกับ engine กลายเป็นรถแทรกเตอร์ ฮะ เชี่ยเราสร้าง เครื่องยนต์แล้วแต่เรายังไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยถ้าผมเอา cloud กับ stream ลงกันได้ปะ ก็เป็น rain เหมือนเดิม งั้นถ้าเป็น engine กับแทรกเตอร์ลงกันได้ปะ กลายเป็นแท้ง เครื่องยนต์กับรถแทรกเตอร์กลายเป็นถัง ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาถังผสมกับน้ำ กลายเป็น submarine เรือดำน้ำ เจ็ดเค อะไรวะเนี่ยแล้วมนุษย์กูอยู่ไหนเนี่ย เอา truck ผสมกับไฟ ก็จะกลายเป็นแทรกเตอร์ถ้าเอาแท้งผสมกับไฟ flamethrower ปืนยิงไฟครับ เช็ดเคปืนยิงไฟแล้วเราจะสร้างมนุษย์ไงวะเอา earth ผสมกับ wave กลายเป็นทราย ทรายผสมกับน้ำ กลายเป็น beach แต่แรกเป็นทรายพอผสมกับน้ำปุ๊บกลายเป็นชายหาด เอาชายหาดผสมกับโลก กลายเป็น sand เหมือนเดิมเอา sand บวกกับ rain ได้ปะ beach เอา beach ผสมกับฝน กลายเป็นสึนามิเช็ดเคชายหาดมารวมร่างกับฝนปุ๊บแม่งกลายเป็นสึนามิ เช่นแล้วสิ่งมีชีวิตเราจะได้ตอนไหนเนี่ย เอา rainbow ผสมกับ wave ได้ปะ กลายเป็น surf ฮะ คือเรายังไม่มีสิ่งมีเรามี surf แล้วนะ surf ผสมกับ rain กลายเป็น surfing ฮะ Surf ผสมกับ rain เอา surf ที่เราเล่นกันผสมกับฝนแม่งกลายเป็น surfing กลายเป็นกีฬาแล้ว เอา stream ผสมกับ earth กลายเป็นขี้ <laughs> แล้วใครเป็นคนขี้อะ เอา flamethrower รวมกับขี้ได้ปะ ปืนไฟรวมกับขี้ เอ้ย mud มันขี้หรือโคลนวะอ๋อโคลนโคลนโคลนตกใจตกใจผมโทษโทษทุกคนมันไม่ขี้แค่รูปมันเหมือนขี้ mud มันคือโคลนครับกลายเป็น brick กลายเป็นก้อนอิฐแหละ แต่ตอนนี้เราเป็นก้อนอิฐแล้วคนอยู่ไหน เรายังไม่มีคนเลยนะตอนเนี้ย Wind ของแท้ง กลายเป็นทอร์นาโด ภัยพิบัติมาครบแล้ว แต่ไม่มีสิ่งมีชีวิตทอร์นาโดผสมกับไฟได้ปะ กลายเป็นภูเขาไฟ เชี่ยไฟผสมกับทอร์นาโดกลายเป็นภูเขาไฟ Rain ผสมกับ sand กลายเป็น beach brick ผสมกับไฟ กลายเป็น kiln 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 คืออะไรวะ ตามนั้นเลยทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมอ่านผมสะกดผิดปะวะอ๋อเตาเผา kiln แปลว่าเตาเผา เตาเผาผสมกับ volcano กลายเป็นลาวา โอเค แทงผสมกับ engine ไม่ได้ แทงผสมกับ sand กลายเป็น desert กลายเป็นทะเลทราย Breeze ผสมกับ surf กลายเป็น surfer มันมีทั้ง surf surfing surfer มีทุก surf แล้วนะ surf มีผสมกับ surfing กลายเป็น surfing surfer กลายเป็น surfing เอา brick กับ kiln ลงกันได้ปะกลายเป็น brick เหมือนเดิม งั้นผมเอา submarine รวมกับ flamethrower กลายเป็นไฟ ไฟผสมกับ submarine กลายเป็น fireball ฮะ fireball มันรวมกันได้ยังไงวะ desert บวกกับน้ำ กลายเป็นโอเอซิสโอเค อันนี้คือเรายังไม่ได้มนุษย์เลยนะทุกคน เอา cloud ผสมกับ wind กลายเป็น storm storm ผสม water กลายเป็น rain เหมือนเดิมเอา storm ผสมกับสึนามิกลายเป็นทอร์นาโด เอาทอร์นาโดผสมกับ storm ได้ปะ กลายเป็นเฮอริเคนโอ้โหภัยพิบัติมาเต็มแล้วตอนนี้ แล้วมนุษย์กูอยู่ไหนวะเนี่ย engine submarine รวมกันเป็น submarine นี่ แล้วผมจะสร้างมนุษย์ยังไงวะ เอาโอเอซิสผสม fireball ได้ปะ กลายเป็น phoenix เฮ้ยสิ่งมีชีวิตตัวแรกของเราคือนกฟินิกซ์สัตว์ในตำนานเชเคสิ่งมีชีวิตตัวแรกของเรา มันนับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตไหมก็นับแหละ แต่ว่ามันคงจะง่ายไปหน่อยอยากได้แบบที่มันเป็นแบบว่ามนุษย์อะมนุษย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว เรา desert กลายเป็น dust storm dust storm แปลว่าอะไรวะ พายุฝุ่น โอเค dust storm บวกไฟ กลายเป็น sandstorm เมื่อกี้พายุฝุ่น อันนี้พายุทราย เฮียแล้วก็โอเอซิสกลายเป็น mirage mirage แปลว่าภาพลวงตาด้วยทุกคน Sand บวก dust กลายเป็น dodgeball แม่ง double เลย เป็นทั้งพายุทรายและพายุนี่เลย นี่คือเราลองแบบว่าลองหลายๆอย่างนะทุกคน Phoenix บวกกับน้ำเป็น ash แปลว่าเถ้าครับผม เถ้าธุลี field นะเอา earth เอ้ย earth บวก ash กลายเป็น soap soap แปลว่าอะไร ดิน เราได้ดินแล้วทุกคนดิน ผมรู้สึกว่ามันต้องสร้างอะไรได้หลายอย่างแน่เลย ดินบวกกับ brick กลายเป็นบ้าน เชี่ยเราได้บ้านแล้วทุกคน เรามีบ้าน เรามีกำแพง เรามีอิฐดิ เออ แล้วมาลองเอาบ้านบวกกับบ้านบวกกับโลก กลายเป็นฟาร์ม เรามีทุกอย่างยกเว้นมนุษย์แล้วตอนนี้เคสเคเอาฟาร์มบวกกับ earth กลายเป็น field โอเค แม่งมีครบและยกเว้นคนอยู่อาศัยมา field บวกกับน้ำจะได้เป็น swamp swamp มันคือปลักปลัก จริงๆ มันแปลว่าหนองน้ำหรือว่าหนองนะครับ ขอขอบคุณเว็บ w a r d y Guru ด้วยนะครับผม ปลักคือแล้ว swamp บวกกับไฟ กลายเป็นมังกร สิ่งมีชีวิตตัวที่สองของเรานะครับ ที่ปรากฏในคลิปนี้ก็คือมังกรถ้ามังกรบวกน้ำอ่ะ กลายเป็นงูทะเล โอเค สิ่งมีชีวิตเราสามตัวแล้ว แล้วคนกูเมื่อไหร่จะได้เกิดอ่ะถ้าเอา sea serpent บวกกับไฟก็กลายเป็น dragon เอา dragon บวกกับลมกลายเป็นทอร์นาโด เอา dragon บวกโลกเข้าไป กลายเป็นภูเขา โอเค เรามีบ้านเรามีภูเขา ภูเขาบวกน้ำอ่ะ กลายเป็น lake ทะเลสาบ lake บวกกับ rainbow กลายเป็นยูนิคอร์นเช็ดเคบวก engine เข้าไป เอายูนิคอร์นบวก engine ได้ปะเพกาซัสยูนิคอร์นบวกยูนิคอร์นบวกกับเครื่องยนต์กลายเป็นเพกาซัสนี่คือเพลงหนึ่งเลยอยากชีวิตาอือโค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 ซูโมถ้าเพกาซัสบวกกับฟาร์มไปยูนิคอร์นยูนิคอร์นบวกกับ web seahorse ม้าน้ำทำไมมันไม่ได้คนสักทีวะมันได้แต่สิ่งมีชีวิตอ่ะเอาเพกาซัสกับยูนิคอร์นรวมร่างกันมันจะได้เป็นอะไรวะอาริคอนอ๋ออาริคอนคือครึ่งยูนิคอร์นครึ่งเปกาซัสนะฮะไม่ผิด ถ้าเราเอายูนิคอร์นกับ phoenix รวมกันได้ปะกลายเป็น dragon เอา dragon รวมกับอาริคอนรวมกับเปกาซัส dragonfly มันคือแมลงอะไรวะ dragonfly มันคือแมลงปอนั่นเอง เราได้สิ่งมีชีวิตเยอะชิบหายแต่ว่าเอาบ่อน้ำพาวเหรอบ่อน้ำ seahorse มาน้ำบวกกับไอ้นี่ไป กลายเป็น seahorse ทำไมมัน seahorse แยกกันกับ seahorse แยกกันแสดงว่ามันคนละตัวแน่เลย บวกกับ seahorse กลายเป็น island ได้เป็นเกาะแล้วครับทุกคนเราได้เกาะแล้วถ้าเกาะบวกกับโลกอีกก็กลายเป็น continent แปลว่าอะไรวะ nt continent แปลว่าทวีปเชี่ยเราได้ทวีปแล้วถ้าได้ทวีปบวกกับโลกไปอีกเนี่ยมันจะได้ปะกลายเป็น land Desert Pottery มันเป็น แบบว่าที่ใส่แจกันนะถ้วยเขาเรียกว่าแจกันนั่นแหละถูกแล้ว Hurricane กับ Phoenix รวมกันเป็น นกไฟ Firebird เฉียดแค่ เอา ash บวกกับ field ด้วย กลายเป็น crop crop ที่มันคุ้นๆมากเลยคำมันคุ้นมากเลยผมลืม crop แปลว่าครอบตัด Swamp บวกกับ ass ได้ปะ กลายเป็นขี้เออไม่ใช่หมายถึงโคลน Mountain บวกกับ lake กลายเป็น F จอร์คืออะไรวะ คืออะไรวะ ผมไม่รู้ครับทุกคน Continent บวกกับพาว กลายเป็น ocean เอาเป็นทะเลแล้วแล้วมีทะเลแล้ว Dragonfly บวก unicorn ไป กลายเป็น dragon dragon บวกกับ sea Leviathan โอสัตว์ในตำนานแม่งเยอะว่ะ เราสร้างสัตว์ในตำนานมาหลายตัวมากเลยนะครับ ทั้ง Leviathan Unicorn Phoenix มังกร คือเยอะชิบหาย เอา swamp บวกกับมังกรได้ปะกลายเป็น lizard กลายเป็นกิ้งก่า แล้วคนอยู่ไหนวะ ผมอยากได้คน Leviathan บวกกับมังกรไปอีกทีได้เลย เทียมัต ก็สัตว์ในตำนานแหละ แต่ผมจำไม่ได้ว่ารูปร่างมันเป็นไง เทียมัตบวกกับ dragon กลายเป็นบาฮามุตเอ้ย มันมีสัตว์ในตำนานสัตว์เทพนิยายเยอะจังหมด เยอะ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 จังวะ เอา lizard บวกกับ dust storm ถ้าเราเอา lizard บวกกับเมืองมันจะกลายเป็น lizard ไดโนเสาร์ ผมสร้างไดโนเสาร์ครับทุกคน เรามีไดโนเสาร์บวกกับเมืองไปอีกจะได้อะไรวะ ฟอสซิล ฟอสซิลบวกกับดิน ได้เป็นน้ำมัน น้ำมันบวกกับแท้ง แก๊สโซ เอ้ย กาโซลิน น้ำมัน น้ำมันกาโซลินบวกกับ engine เข้าไป รถ รถบวกแทรกเตอร์อ๋อ ไอเชี่ยเราได้มาเยอะมากเลย ถ้ารถบวกกับเมืองบวกกับโล่ไปได้เป็นไร Tire tire แปลว่ายาง ได้ยางได้รถไฟไหม้อะไดโนเสาร์บวกกับรถ กลายเป็น monster truck เช็ดแค่กลายเป็น ash บวกกับฟาร์ม fertilizer fertilizer แปลว่าปุ๋ย ปุ๋ยบวกกับภูเขาเข้าไป กลายเป็นพืช โอ้โห สิ่งมีชีวิตกำลังพัฒนา พืชบวกกับบ้านได้อะไรวะ garden เป็นสวนวะเราได้สวนแล้วครับทุกคน โลกรวมกับสวนเข้าไปกลายเป็นดอกไม้ โอ้โลกต้องการดอกไม้แล้วเราเอาสวนบวกกับฟาร์มจะได้อะไรปะ ได้ฟาร์ม brick บวกกับ pottery ได้เป็น vase แปลว่าแจกัน effort บวก ocean ได้เป็น whale ปลาวาฬวะปลาวาฬได้แหละ บวกกับ Leviathan กลายเป็น kraken เอ้ย สิ่งมีชีวิตในตำนานหลากหลายประเภทนี่มันอะไร เอา water รวมกับแก๊สโซฮอล์มัน กลายเป็น oil car บวกกับ oil กลายเป็นแก๊ส โอเค แก๊สบวกกับ ลม steam กลายเป็น engine engine บวกกับ vase กลายเป็น car car บวก plant กลายเป็น tree Tree บวกกับพืช กลายเป็น forest forest บวกกับโลก กลายเป็น tree เบอร์ forest บวกกับ kraken กลายเป็น trees เอา forest กับ was กับ tree มันรวมกันได้ไง tree กับแก๊สเป็นไฟได้เลย forest fire ป่าไฟไหม้ forest fire บวกกับทะเลเข้าไป กลายเป็นควัน oil บวกกับไดโนเสาร์ เอากลายเป็น fossil เอา fossil กับ continent นะ ไดโนเสาร์ บวกกับ water กลายเป็น glass เป็นแก้ว โอเค แก้ว เอา brick บวกกับไฟก็จะได้เป็น krill krill ไปโดนน้ำกลายเป็น glass wind บวกกับ volcano กลายเป็น eruption น้ำกับแก้วกลายเป็นไวน์ เอาไวน์ไปอยู่ในบ้านได้ไหมบ้านบ้านบ้านอยู่ไหนวะ house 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 หรือเป็นภาษาวะ house กลายเป็นเววอลเล ซีฮอยเข้าไปกลายเป็น y what the fuck is this Continent EU ยุโรปเราได้ประเทศแล้วครับ เราได้ประเทศยุโรปอะ EU ฟาร์มฟาร์มบวกฟาร์มอะกลายเป็น village เออ แล้วไม่ลองเอาบ้านกับบ้านรวมกัน กลายเป็น town village บวก town กลายเป็น city โอ้โห กลายเป็น smoke กลายเป็น pollution ว่ะ continent กับ continent กลายเป็น Pangeas Pangeas รวมกับ city กลายเป็น continent Pangeas Pangeas ตรงไหนวะ super continent super continent บวก super continent อ๋อ super continent บวกกับ earth Pangea เฮียการ communication ของมันนี่สุดยอดมากเลยนะทุกคน continent บวกกับ sea hot กลายเป็น Atlantis Atlantis เอายุโรปกับ โลกก็จะกลายเป็นฟรานซ์ฝรั่งเศส เอาฝรั่งเศสไปรวมกับแก๊สอีก กลายเป็นปารีส เฮ้ยปารีสบวกกับดอกไม้ ได้เป็นหอไอเฟล หอไอเฟลบวกกับหอไฟเฟลโดนป่าไฟไหม้ กลายเป็นพลุ อัดมา 22 นาทีแล้ว งั้นอีกสักหน่อยแล้วกัน Village บวกกับ Pollution กลายเป็นสลัมครับผม pot เอาในหม้อแล้ว พืชกับพืช tree monster truck กับสวน กลายเป็น truck บวก flower เข้าไป กลายเป็น delivery บวก delivery กลายเป็นมันสักอย่างไม่รู้แปลไม่ออก ฟอสซิลเป็น amber amber บวก oil เข้าไปฟอสซิลไดโนเสาร์บวกฟอสซิลกลายเป็นฟอสซิลแก๊สโซฮอลบวกกับ amber เป็นไฟ amber บวกกับ สลัมกลายเป็นสลิม ฮะ ไม่สลิมนี่หว่า slime เกิดใหม่ได้ทีก็เป็น slime เป็นสลามไม่ก็เราพอดี mega slime บวก amber amber slime เช็ดเค slime delivery Mailman เฮ้ Mailman เราได้คนแล้วครับทุกคน คนส่งจดหมาย ถือว่าปิดคลิปเลยแล้วกัน เพราะเราได้คนและ ถือว่าเป็นคนนะ Mailman โอเค ถือว่าฮาดี ถ้าใครนะครับผมอยากให้เล่นเกมนี้ต่อนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วย ไว้เจอกันใหม่เกม เอ้ย คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า See you next day say goodbye แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย อยากได้กดไลค์เยอะๆนะ เดี๋ยวจะมาได้ part ต่อ
Gotta get a room and gotta move it. If you're gonna do it, then gonna need to prove it. Yeah, everybody just talk, nobody really do it now. Now you gotta keep it to yourself until you lose it. Thinking that you're gonna need someone to tell you you should judge, but you're gonna break the walls. Hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove.